หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะติ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำสุกี้ญี่ปุ่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ ว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ หลังจากนั้นจึงเติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้ว จึงเอาหอมญี่ปุ่นลงไปผัดค่ะ ผัดจนหอมสุกเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจึงเติมน้ำลงไปค่ะ ตามปริมาณที่เราต้องการเลยนะคะ เติมหัวเชื้อน้ำซุปสุกี้ญี่ปุ่นตามลงไปเลยค่ะ ซึ่งหัวเชื้อนี้สามารถซื้อได้ที่แมคโครนะคะ โดยจะใส่ไปประมาณสองกระบวยค่ะ หลังจากน้ำซุปเดือดแล้วนะคะ เราจึงเติมโชยุลงไปค่ะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งกระบวยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ประมาณสองช้อนชาค่ะ น้ำซุปสุกี้ญี่ปุ่นของเราเสร็จแล้วนะคะ ไปทานกันเลยค่ะ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะ เหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าว น้องจะปิ้งให้หากพี่ชายจะให้น้องเอา เอาใจพี่บ่าวทั้งหวานทั้งข้าวจะบริการกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปนี้ และติดตามช่องของจิ๊ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ หากต้องการให้จิ๊กทำคลิปอะไรเพิ่ม คอมเมนต์ได้เลยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ